بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรานั้นได้มีโอกาสในการที่จะศึกษาเล่าเรียนตำราของบรรดานักวิชาการโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักวิชาการที่ยึดมั่นอยู่ตามแนวทางของชาวซะลัฟนะครับซึ่งหลังจากที่เราได้เรียนกันไปในบทเรียนที่แล้วนะครับถึงบทนำนะครับของหนังสือที่เชคซอและห์ ฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้ประพันธ์ขึ้นนั่นก็คืออะกีดะตุตเตาฮีดเราได้พูดกันไปถึงบทนำนะครับซึ่งวันนี้เราจะขึ้นมาสู่บทแรกนะครับซึ่งบทนี้มีหัวข้อว่าฟีบายานิลอะกีดะติวะบายานิอะฮัมมียะติฮาบิอ์ติบาริฮาอะซาซันยะกูมุอะลัยฮิบินาอุดดีนท่านบอกว่าวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคำว่าอัลอะกีดะห์ที่เราเรียกกันเป็นประจำว่าอะกีดะห์นั้นอะกีดะห์นี่เนี่ยคำนี้น่ะมีความหมายว่าอะไรนะครับและจะบอกให้รู้ถึงความสำคัญว่าทำไมเราถึงต้องเรียนรู้อะกีดะห์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอะกีดะห์นั้นคือรากฐานที่สำคัญเพราะศาสนาของเราอิสลามเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะตั้งอยู่บนรากฐานที่เรียกว่าอะกีดะห์หรือหลักความเชื่อมั่นตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวเรามาดูหัวข้อแรกกันพี่น้องหัวข้อแรกเนี่ยประเด็นแรกเชคบอกว่าอัลอะกีดะตุลุกอตันนั่นคือความหมายของคำว่าอัลอะกีดะห์คราวนี้พี่น้องไม่ต้องนั่งเถียงกันแล้วนะครับว่าอะกีดะห์อันนู้นอะกีดะห์อันนี้อะกีดะห์หมายถึงอะไร คราวนี้เรามาดูกันก่อนว่าคำว่าอะกีดะห์ในด้านหลักภาษานั้นมีความหมายว่าอะไร เชคบอกว่ามะคูซะตุนมินัลอักดิวะฮุวะร็อบตุชชัย เชคบอกว่าคำว่าอะกีดะห์นั้นคำนี้เป็นคำที่นำมาจากคำในภาษาอาหรับที่เรียกว่าอัลอักด อัลอักดูความหมายของคำว่าอัลอักดูเนี่ยคือต้นรากใช่ไหมครับของคำว่าอัลอะกีดะห์ คำว่าอัลอักดูในภาษาอาหรับแปลว่าอะไรแปลว่ารับตุชชัยแปลว่าผูก แปลว่ามัดสิ่งสิ่งหนึ่ง นั่นทำให้เรารู้สาเหตุที่สำคัญว่า หลักความเชื่อมั่นที่อยู่ในหัวใจเนี่ยที่เรียกว่าอัลอะกีดะห์เนี่ยที่ถูกนำมาจากคำว่ามัดเนี่ย ที่เรียกเช่นนี้เพราะว่าอะไรพี่น้องเพราะสิ่งที่เราเชื่อมั่นมันจะต้องเป็นสิ่งที่เชื่อจริงๆเช่นอะไรพี่น้องเช่นเวลาที่เรา แบกสัมภาระเนี่ยไว้ท้ายรถมอเตอร์ไซค์นะครับสมมุติแล้วคราวนี้ของมันเยอะเราจับไม่ได้เราก็ต้องเอาเชือกมัด ใช่ไหมครับแล้วเวลาเรามัดเรามัดแบบไหนพี่น้องเรามัดแบบหลวมๆพอขี่ไปเดี๋ยวมันก็ร่วงแบบนั้นหรือเปล่าไม่ใช่ครับเราจะต้องมัดมันให้แน่นเพื่อที่จะรักษาสิ่ง ที่เราแบก เวลาที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ ใช่ไหมครับเช่นเดียวกันความเชื่อที่อยู่ในหัวใจของเราก็เหมือนกันที่เรา ยึดมั่นเราจะต้องยึดมั่นให้แน่วแน่ ใช่ไหมครับเหมือนกับเวลาที่เราผูกของที่เรารักหรือของที่เราต้องการเก็บรักษาไว้ให้ดีนั่นเอง เชคจึงบอกว่าเวลาที่เราจะพูดว่าคนคนนั้นมีความเชื่อแบบนี้ภาษาอาหรับจะพูดบอกว่าวะอะตะกัดตุกะซาฉันมีความเชื่อเช่นนั้นฉันมีความเชื่อเช่นนี้ ดังนั้นอะกัดตุอะลัยฮิลกัลบุวัดฎอมีรดังนั้นสิ่งที่เราเชื่อมั่นเนี่ยอยู่ที่ไหนพี่น้องมันอยู่ที่หัวใจอยู่ภายในใจของเราดังนั้นคำว่าอัลอะกีดะห์จึงบอกว่าเชคจึงบอกว่าวัลอะกีดะตุมายะดีนุบิฮิลอินซานฉะนั้นคำว่าอัลอะกีดะห์หมายถึงสิ่งที่มนุษย์ ยึดมั่นสิ่งที่มนุษย์ศรัทธาสิ่งที่มนุษย์เชื่อถือนะครับยุกาลุละฮูอะกีดะตุลฮะซะนะห์ฉะนั้นเวลาที่เราจะพูดว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มีอะกีดะห์ที่ดีนะครับเราก็จะบอกว่าละหูคนคนนั้นเขามีอะกีดะห์ที่ดีการที่บอกว่าคนคนหนึ่งมีอะกีดะห์ที่ดีแปลว่าอะไรแปลว่าซาลิมะตุนมินัชชักกีแปลว่าหลักความเชื่อมั่นของเขานั้นเป็นหลักความเชื่อมั่นที่ซาลิมะแปลว่าปราศจาก ปลอดภัยจากอะไรพี่น้องจากความเคลือบแคลงและก็สงสัยดังนั้นเชคจึงบอกว่าวัลอะกีดะตุอามัลุลกัลบีดังนั้นคำว่าอันอะกีดะห์หรือหลักความเชื่อมั่นเนี่ยมันคือการงานของหัวใจแปลว่าเวลาที่เราจะบอกว่าเราเชื่อมั่นเรื่องใดเรื่องหนึ่งเชื่อที่ไหนมันเชื่อนะอยู่ที่หัวใจของเราวะฮิยะอีมานุลกัลบิบิชชัยวะตัสดีกุฮูบิฮินะครับดังนั้น คำว่าอันอะกีดะห์จึงหมายถึงการศรัทธาของหัวใจในเรื่องเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับศรัทธาของหัวใจแปลว่าหัวใจของเรานั้นศรัทธาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งและเราก็จะต้องเชื่อมั่นในเรื่องนั้นอย่างแน่วแน่แปลว่าไม่ได้แปลว่าไม่ได้หมายถึงแค่ว่าศรัทธาอย่างเดียวหรือเชื่ออย่างเดียวแต่จะต้องเป็นการเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่นั่นเองนะครับนี่คือความหมายในด้านภาษานะครับส่วนความหมายในด้านบทบัญญัติอัลอะกีดะตุชะรอันหมายถึงอะไรพี่น้อง เชคบอกฮิยัลอีมานุบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซูลิฮิวัลยอมิลอาคิร วัลอีมานุบิลกัดริค็อยริฮิวัลอีมานุบิลกัดริค็อยริฮิวะชัรริฮิเชคบอกว่าดังนั้นคำว่าอะกีดะห์ในด้านบทบัญญัติจึงหมายถึงอะไรหมายถึงการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ต่อบรรดาคัมภีร์ต่อบรรดานบีและรอซูลต่อวันสิ้นโลกใช่ไหมครับต่อกำหนดกอฎอกอดัรทั้งดีและร้ายใช่ไหมครับวะตุซัมมาฮาซิฮิอัรกานุลอีมานและนี่แหละที่เรากล่าวมาทั้ง6ประการเนี่ยจะถูกเรียกว่ารุกลหรือองค์ประกอบที่สำคัญของการอีมานนั่นเองนะครับและเชคซอเลห์ ฟาวซานฮะฟิฎะฮุลลอฮุตะอาลาท่านกล่าวต่อบอกว่าวะชะรีอะตุตันกอซิมุอิลากิสมัยน์นะครับหลักหรือบทบัญญัติอิสลามนั้นแบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันนะครับอิอติกอดียาตวะอามัลียาตนะครับมี2อย่างคืออิอติกอดียาตกับอามัลียาตอิอติกอดียาตคืออะไรพี่น้องเชคบอกอิอติกอดียาตฮิยัลลตีลาตะตะอัลลักุบิกัยฟียะติลอามันอัลอิอติกอดียาตคือสิ่งที่มันไม่ได้เกี่ยวพันอะไรกับวิธีปฏิบัติ อะไรที่มันไม่เกี่ยวกับวิธีปฏิบัติ ปฏิบัติอย่างไรทำอย่างไร หลัก อัลอิอติกอดียะห์ไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นแล้วหมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงมิสลุอิอติกอดีรุบูบียะติลลาฮิหมายถึงความเชื่อ การยึดมั่นหรือหลักความเชื่อในเรื่องของรูบูบียะห์ของอัลลอฮ์แปลว่าในเรื่องของการบริหารของอัลลอฮ์ในเรื่องของการสร้างของอัลลอฮ์ในเรื่องของการครอบครองของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใช่ไหมครับกิจการต่างๆของพระองค์เราจะต้องมีความเชื่อในเรื่องเหล่านั้นใช่ไหมครับสำหรับในสิ่งที่เกี่ยวกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะความเชื่อนั้นมีวิธีไหมพี่น้องมีวิธีเหมือนการอาบน้ำละหมาดไหมจะต้องมีเจตนาจะต้องอ่านบิสมิลลาห์จะต้องล้างมือขวาก่อนไม่มีวิธีการแต่อยู่ที่ไหนมันอยู่ที่หัวใจคือหลักความเชื่อมั่นใช่ไหมครับวะวูญูบิอิบาดะติฮิและเราจะต้องเชื่อมั่นว่าเราจำเป็นจะต้องอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาแต่เพียงผู้เดียววะติกาดีบิบะกียะติอัรกานิลอีมานอัลมัซกูเราะห์และยังหมายรวมไปถึงหลักความเชื่อมั่นในส่วนที่เหลือของหลักการอีมานทั้ง6ประการที่กล่าวมาแล้วข้างต้นและหลักความเชื่อมั่นต่างๆแล้วนี่เชคบอกว่าวะตุซัมมาอัศลียะห์ถูกเรียกว่านี่คือรากฐาน นี่คือพื้นฐานที่สำคัญนะครับ วัลอามัลียะห์ส่วนชนิดที่สองก็คืออัลอามัลียะห์ดังนั้นบทบัญญัติอิสลามมีสองอย่างหนึ่งอิอติกอดียะห์ถูกเรียกว่าอัลอุซูลหรืออัลอุซูลียะห์หรืออัศลียะห์คือรากฐานที่สำคัญนะครับในเรื่องของหลักความเชื่อสองอัลอามัลียะห์อามัลียะห์ก็จะตรงกันข้ามเพราะอัลอามัลียะห์คืออะไรพี่น้องคือหลักการปฏิบัติใช่ไหมครับเชคบอกฮิยามา ยะตะอัลละกุบิกัยฟียะติลอามันคือสิ่งที่เกี่ยวพันกับวิธีการปฏิบัติใช่ไหมครับจะต้องลงมือกระทำละมิสลุสศอลาติวัซซะกาติวัสศอมิวะซาอิริอัฮกามิลอามัลียะห์เช่นการละหมาดการจ่ายซะกาตการถือศีลอดเราละหมาดอย่างไรมีเงื่อนไขแบบไหนปฏิบัติอย่างไรการจ่ายซะกาตจะจ่ายยังไงนะครับมีอะไรต้องออกซะกาตบ้างเมื่อไรจำนวนเท่าไรถือศีลอดเดือนรอมฎอนเนี่ยในเดือนไหนเดือนรอมฎอนอย่างเดียวหรือเดือนอื่นด้วยใช่ไหมครับถือตั้งแต่ตอนไหนมีเจตนาไหมมีวิธีการอย่างไรแสดงว่าการปฏิบัติจะต้องมีวิธีการนะครับตลอดจนบทบัญญัติอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับหลักการปฏิบัติเชคบอกว่าวะตุซัมมาฟะรอียะห์และสิ่งเหล่านี้ถูกเรียกว่าฟะรอียะห์แปลว่าข้อปลีกย่อยหรือแขนงต่างๆนะครับลิอันนะฮาตุบนาอะลานะครับติลกะซิฮะตันวะฟะซาดันเพราะสิ่งเหล่านี้คือหลักการปฏิบัติจะตั้งอยู่บนอะไรบนหลักความเชื่อมั่น ดังนั้นหากว่าเรามีหลักความเชื่อมั่นที่ถูกการงานที่เราปฏิบัติก็จะถูกแต่ถ้าหากว่าเรามีหลักความเชื่อมั่นที่ผิดมีอะกีดะห์ที่ผิดการปฏิบัติของเรามันก็จะผิดแปลว่าไม่ได้รับการตอบรับดังนั้นเชคจึงบอกฟัลอะกีดะตุศอฮีฮะตุดังนั้นอันอะกีดะห์หรือหลักความเชื่อมั่นที่ถูกต้องนะฮิยัลอาซาสคือพื้นฐานคือรากฐานอัลลซียะกูมุอะลัยฮิดดีนคือพื้นฐานที่ศาสนาจะต้องตั้งอยู่บนนั้นพี่น้องนึกง่ายๆนึกถึงอะไรพี่น้อง เวลาที่พี่น้องสร้างบ้านเนี่ยพี่น้องทำยังไงก่อนพี่น้องจะต้องขุดหลุมใช่ไหมครับตอกเสาเข็มใช่ไหมครับจะต้องเท footing จะต้องใส่ต้องเทตอหม้อใช่ไหมครับนั่นคือรากฐานจะต้องทำเสาจะต้องทำฐานรากให้แข็งแรงเสียก่อนพอฐานรากแข็งแรงเสียก่อนไอ้สิ่งที่อยู่ข้างบนฐานรากเนี่ยอันนี้มันคือส่วนต่างๆหรือแขนงที่มันสร้างเพิ่มขึ้นมาด้านบนเนี่ยมันก็จะแข็งแรงไม่แข็งแรงมันอยู่ที่ข้างล่างนั่นแปลว่าเมื่ออะกีดะห์ของเราที่เป็นฐานรากที่แข็งแรงเนี่ย มันถูกต้องและแข็งแรงแล้วเนี่ยใช่ไหมครับข้างบนก็จะถูกต้องและก็จะแข็งแรงตามฐานรากแต่ถ้าข้างล่างมันสั่นคลอนมันไม่ถูกแล้วข้างบนมันจะอยู่ได้นานไหมพี่น้องมันอยู่ได้ไม่นานหรอกใช่ไหมครับด้วยเหตุนี้นะครับเชคจึงบอกว่าตะซิฮุมะอะฮุนอามานและเช่นเดียวกันเมื่อมีอะกีดะห์ที่ถูกเนี่ยการงานที่เราทำมันก็จะถูกต้องตามไปด้วยอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าฟะมันกานะยัรจูลิกาอะร็อบบิฮิอัลลอฮ์บอกดังนั้นผู้ใดก็ตามที่เขาปรารถนาอยากจะพบกับพระผู้เป็นเจ้าของเขาเมื่อไหร่พี่น้องในวันกิยามะห์อยากจะพบกับอัลลอฮ์ใช่ไหมอยากจะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮ์ใช่ไหมฟัลยะอามันดังนั้นเขาจงทำอะไรครับอามาลันซอลิฮะจงทำการงานที่ดีใช่ไหมครับและการงานที่ดีหมายถึงอะไรพี่น้องใช่ไหมครับหมายถึงสิ่งที่เราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจและสิ่งที่เราทำนั้นทำตรงตามแบบอย่างที่ท่านรอซูลได้ทำเอาไว้นะครับและที่สำคัญคือไม่ใช่ทำการงานที่ดีอย่างเดียวนะวะลายุชริก อย่าทำชิริกด้วย บิอิบาดะติร็อบบิฮิอะฮะดาอย่าทำชิริกในการอิบาดะห์ร่วมกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอันขาดอย่าทำชิริกเพราะถ้าเมื่อไรที่เราทำชิริกแปลว่าเรามีอะกีดะห์ที่ไม่ถูกนั่นแปลว่าการงานที่เราทำจะได้รับการตอบรับไหมไม่ได้รับการตอบรับหากว่าเป็นชิริกเล็กใช่ไหมครับหากว่าเราโอ้อวดในการงานนั้นการงานนั้นก็จะไม่ได้รับการตอบรับแต่ถ้าหากว่าเราทำชิริกใหญ่การงานที่ผ่านมาของเรามันจะกลายเป็นโมฆะพี่น้องและเราจะได้รับการตอบแทนจากอัลเลาะห์ตะอาลาในวันกิยามะห์ได้อย่างไรครับอัลเลาะห์กล่าวไว้ในอายะห์หนึ่งบอกว่าวะละกอดอูฮิยะอิลัยกะวะอิลัลลซีนะมินกับลิกอัลลอฮ์บอกว่าและแน่นอนเราได้ประทานวะฮีลงมายังเจ้ามุฮัมมัดและบรรดานบีก่อนหน้าเจ้าวะละอินอัชรักตะ ว่าถ้าหากว่าเจ้าทำชิริกตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยละยะฮบะตันนะอามาลุกะการงานของเจ้ามันจะเป็นโมฆะอย่างแน่นอนมุฮัมมัดวะลาตะกูนันนะมินัลคอซิรีนและเจ้าจะได้อยู่ร่วมในหมู่บรรดาผู้ที่ขาดทุนอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นนี่สำหรับใครคนที่มีอะกีดะห์ที่ไม่ถูกใช่ไหมครับอายะห์ที่3อัลลอฮ์บอกฟะอบุดิลลาฮะมุคลิศัลละฮุดดีนดังนั้นเจ้าจงเคารพสักการะต่ออัลลอฮ์ตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวด้วยความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์ อาลาลิลลาฮิดดีนุลคอลิสเพิ่งรู้แต่ว่าสำหรับอัลลอฮ์นั้นคือศาสนาอิสลามอันบริสุทธิ์เนี่ยหลักการปฏิบัติในอิสลามจะต้องเป็นการกระทำที่เราทำเพื่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวใช่ไหมครับอิบาดะห์จะต้องทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแปลว่าเรามีอะกีดะห์ที่ถูกต้องแต่ถ้าหากว่าเรามีอะกีดะห์ที่ไม่ถูกล่ะเราทำชิริกเราทำเพื่อสิ่งอื่นเราหวังเบอร์ดุนยาเราหวังทรัพย์สินเกียรติยศ และเราจะได้รับการตอบแทนไหมพี่น้องในการงานที่เราปฏิบัติดังนั้นนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าทำไมเราจะต้องเรียนอะกีดะห์ทำไมเราถึงจะต้องรู้ว่าอะกีดะห์ที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไรพี่น้องนะครับเชคจึงบอกว่าฟาดัลลัตฮาซิฮิลอายาตุลกะรีมะดังนั้นอายะห์เหล่านี้เนี่ย นะครับจึงบ่งบอกให้พวกเรารู้นะครับว่ามาจาบิมะนาฮะวะฮุวะกะซีรและยังมีอีกหลายๆอายะห์ที่มีความหมายในทำนองเดียวกันนี้เนี่ยบ่งบอกว่าอาลาอันนัลอามาละบอกให้พวกเรารู้ว่าการงานทั้งหลายนั้นที่เราทำนั้นลาตุกบาลูจะไม่ได้รับการตอบรับนะอิลลาอิซากานัตคอลิซอตันมินัชชิรกีนอกเสียจากว่าสิ่งที่เราทำมันจะต้องปราศจากชิริก ถ้าหากว่าการงานที่เราทำมันมีชิริกเจือปน นั่นแปลว่าการงานนั้นจะไม่ถูกตอบรับแสดงว่าคนที่ทำชิริกแปลว่าเขามีอะกีดะห์ที่ถูกหรือผิดพี่น้องแปลว่าเขามีอะกีดะห์ที่ผิดไม่ถูกต้อง ใช่ไหมครับเพราะถ้าหากว่าเขามีอะกีดะห์มีหลักความเชื่อมั่นที่ถูกเขาจะต้องออกห่างและไม่ทำชิริกใช่ไหมครับ เชคจะบอกว่ามินซัมมะโดยเหตุนี้เองกานะฮติมามุรรุซุลศอลาวาตุลลอฮิวะสลามุฮุอะลัยฮิมโดยเหตุนี้เองบรรดารอซูลจึงให้ความสำคัญกับอะไรพี่น้องบิอิสลาฮินอะกีดะติอัวลาจึงให้ความสำคัญกับการปรับปรุงอะกีดะห์เป็นประการแรกปรับปรุงหลักความเชื่อมั่นของคนเป็นประการแรกฟะอัวลุมายะดอูนะอักวามะฮุมอิลาอิบาดะติลลาฮิวะฮดะฮูดังนั้นสิ่งแรกที่บรรดารอซูลจะเรียกร้องกลุ่มชนของพวกท่านเนี่ยคืออะไรเรียกร้องให้กลุ่มชนของท่านอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวและนี่ก็คืออะกีดะห์ที่ถูกต้องพี่น้องวะตัรก นะครับวะตัรกิอิบาดะติมาซิวาและละทิ้งการอิบาดะห์สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ทั้งหมดกะมากาลตะอาลาเหมือนที่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่าวะละกอดบะอัซนาฟีกุลอุมมะติรรอซูลาและแน่นอนเราได้ส่งรอซูลไปยังทุกๆประชาชาติแล้ว เพราะอายะห์นี้ถูกประทานลงมาตอนไหนพี่น้อง ตอนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับการแต่งตั้ง แปลว่าก่อนยุคสมัยท่านรอซูลเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาส่งรอซูลไปทุกๆประชาชาติ พอหลังจากท่านรอซูลแปลว่าอะไรไม่มีรอซูลอีกแล้วใช่ไหมครับแล้วรอซูลที่ถูกส่งไปเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาสั่งอะไรพี่น้องสั่งให้ประกาศบอกว่าอานิอบุดุลลอฮะ พวกเจ้าทั้งหลายจงเคารพกราบไหว้สักการะต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวอย่างเดียวไหมไม่ใช่พี่น้องวะจตานิบุตตอกูตและพวกเจ้าจะต้องออกห่างจากตอกูตด้วย ออกห่างจากใครตอกูตพี่น้องออกห่างจากคนที่เรียกร้องให้คนกราบไหว้บูชาตัวเอง ออกห่างจากคนที่พึงพอใจที่จะให้ผู้อื่นกราบไหว้บูชาตัวเอง ออกห่างจากคนที่ อ้างว่ารู้ในสิ่งที่ลึกลับออกห่างจากคนที่ทำไสยศาสตร์เพราะเขาอ้างว่าเขารู้ในสิ่งที่ลึกลับออกห่างจากหมอผีออกห่างจากใครพี่น้องออกห่างจากชัยฏอนและ ไพร่พลของมันออกห่างจากคนที่เรียกร้องให้ผู้คน ใช้ บทบัญญัติหรือใช้กฎหมายอื่นที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ประทานลงมาฉะนั้นไม่ใช่ว่าอิบาดะห์อย่างเดียวนะจะต้องออกห่างจากอัตตอกูตด้วย เชคจึงบอกว่ากุลลุรอซูลินยะกูลุอัวลุมายุคาติบุกอมฮุดังนั้นบรรดารอซูลทุกๆท่านเนี่ยเวลาที่เรียกร้องกลุ่มชนของท่านเนี่ยคำแรกที่จะกล่าวกับกลุ่มชนของท่านเขาจะกล่าวอะไรพี่น้องวะอบุดุลลอฮะพวกท่านทั้งหลายจงกราบไหว้บูชาอัลลอฮ์จงอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียวนะอัลอิบาดะห์ที่นี้คืออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียวมาละกุมมินอิลาฮิลฆอยรุพวกเจ้านั้นพวกท่านทั้งหลายนั้น ไม่ได้มีพระเจ้าที่สมควรที่จะได้รับการกราบไหว้บูชาอื่นนอกจากอัลลอฮ์เลยแสดงว่ามีอัลลอฮ์ตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นซึ่งถ้อยคำนี้เชคบอกว่ากาละฮานูฮ์วะฮูดวะซอละฮ์วะชุอัยบวะซาอิรุลอัมบิยาอิลิกอมิฮิมถ้อยคำเหล่านี้เนี่ยบรรดารอซูลบรรดานบีไม่ว่าจะเป็นท่านนบีนูฮ์ท่านนบีฮูดท่านนบีซอละฮ์ท่านนบีชุอัยบตลอดจนบรรดานบีทั้งหลายต่างกล่าวถ้อยคำเหล่านี้กับบรรดากลุ่มชนของท่านทั้งสิ้นนะครับและในประโยคสุดท้ายเชคซอเลห์ฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านกล่าวบอกว่าวะกัดบะกียันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีมักกะตะบะอดันบิอ์ตะติ 13 อามัน ด้วยเหตุนี้เองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นรอซูลท่านสุดท้ายเป็นนบีท่านสุดท้ายเนี่ยท่านรอซูลอยู่ที่ไหนพี่น้องอยู่ที่นครมักกะฮ์ได้รับการแต่งตั้งที่นครมักกะฮ์เนี่ยเชคบอกท่านรอซูลอยู่ที่นครมักกะฮ์ทั้งหมด13ปีด้วยกันหลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนบีเนี่ย13ปีเนี่ยยะดะอุนนาสอิลัตเตาฮีดเรียกร้องผู้คนไปสู่การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวสอนคนให้รู้จักเตาฮีดที่ถูกต้องต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอิสลาฮิลอะกีดะห์เรียกร้องให้คนปรับปรุงอะกีดะห์หลักความเชื่อมั่นของเขาเพราะเราจะไม่สามารถรักษาการปฏิบัติได้พี่น้องหากว่าหัวใจของเรายังเชื่อในสิ่งที่ไม่ถูกนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อในหัวใจของเราด้วยเหตุนี้เชคจึงพยายามสอนและบอกให้พวกเรารู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงคือการปรับปรุงหลักความเชื่อมั่นของเรานี่แหละคือสิ่งที่ตอบให้พวกเรารู้ว่าทำไมเราถึงจะต้องเรียนอะกีดะห์พี่น้องเชคจึงบอกว่าลิอันนะฮันอาซาสุลลซียะกูมุอะลัยฮิบินาอุดดีนเพราะอะกีดะห์เนี่ยคือรากฐานที่สำคัญที่ศาสนาจะตั้งอยู่บนรากฐานนี้ ใช่ไหมครับ วะกอดอิฮตะซะดดุอาตุวัลมุศลิฮูนฟีกุลลิซะมานินฮะซวัลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนะครับคำว่าอิฮตะซาแปลว่าอะไรพี่น้องอิฮตะซาแปลว่าซารอ ฉะนั้นประโยคนี้หมายถึงอะไรหมายถึงว่าด้วยเหตุนี้เองนะครับวะกัดนะครับและแท้ที่จริง บรรดาดุอาตคือบรรดานักเผยแผ่ศาสนาเนี่ยและบรรดาผู้ที่ปรับปรุง นะครับเปลี่ยนแปลง เรียกร้องให้คนทำความดีห้ามปรามผู้คนจากความชั่วพวกเขาเจริญรอยตามซารออิฮตะดะ เจริญรอยตามใครพี่น้องเจริญรอยตามไม่ว่าจะอยู่ในยุคสมัยใดก็ตามฮะซวัลอัมบียะแนวทางของบรรดานบีและบรรดารอซูลฟะกานูยับดะอูนบิดดะอวะติอิลัตตะฮีดทำแบบไหนล่ะพี่น้องบรรดานบีบรรดารอซูลโดยการเริ่มการดะอวะห์ด้วยกับเรื่องของเตาฮีดเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอิสลาฮินอะกีดะห์และเรื่องของการปรับปรุงหลักความเชื่อมั่นเรื่องของอะกีดะห์ซุมมะยัตตะจิฮูนบะอดะซาลิกะอิลัลอัมริบิบะกียะติอาวามิริดดีนและหลังจากนั้นก็จะหันไปเรียกร้องคนให้กระทำในสิ่งต่างๆที่เป็นบทบัญญัติที่เหลือของศาสนานั่นเองดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับตรงนี้พี่น้องเราย้ำกันเป็นครั้งที่3ว่านี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องเรียนอะกีดะห์ทำไมเราถึงต้องเรียนรู้ว่าอะไรคืออะกีดะห์ที่ถูกต้องอะไรคืออะกีดะห์ที่ผิดเพื่อที่การงานของเราจะได้ถูกต้องเพื่อที่การงานของเราที่เราทำจะได้รับการตอบรับเพื่อที่เราจะได้เป็นผู้หนึ่งที่ปฏิบัติตามแนวทางของบรรดารอซูลและเพื่อที่เราจะได้รับกับความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮ์ในวันที่เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเรานะครับให้พวกเราเป็นคนที่มีอะกีดะห์ที่ถูกต้องมีหลักความเชื่อที่ถูกต้องเหมือนสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานเหมือนสิ่งที่ท่านรอซูลได้ยึดมั่นและเหมือนสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์บรรดาตาบิอีนบรรดาอัตบะอัตตาบิอีนที่พวกเขาได้ยึดมั่นเหมือนที่ท่านรอซูลได้สอนเอาไว้ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเรานะครับอัสซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์